ให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ้ม หัวใจ สำได้
สุดยอด
สวัสดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้บอสเฮากามา
ยินดีต้อนรับนะคะ
ให้กำลังใจนะครับ
โอ้โหอะไรเซอร์ไพรส์มากๆ
พี่ชายนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน
พวกเราไม่รู้เรื่องเลย
หมอลำเพชรลำเพลินครับผม
สวัสดีครับนะครับแฟนๆเพจลำเพลิน แฟนๆสาวน้อยแพงครับ ขอเสียงพี่น้องคนโสดได้แล้ว เป็นกำลังใจให้ครับ ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ โง่ในสายตา กะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า
วันนี้เพชรลำเพลินแสดงอยู่ที่บ้านแพงครับ
ลา เหตุดีน้ำสุยาง
ใกล้ๆโดมครับ
ส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวคาดองกองสุขเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว มือเจ้าไปดี แม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจไว้รุ่นบ้านแพงส่งเสียงแน่ละ one two อ่ะจบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสอง ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้า เอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกุมหัวใจ สำได้ เสียงเสียงเสียง ขอบคุณนะครับร้อยล้านกว่าวิวที่ TikTok นะครับแปดล้านกว่าวิวที่ YouTube ครับ จบแบบเท่ๆครับ มื้อนี้ขอบคุณเวทีอันทรงเกียรตินะครับของพี่ชายพี่สาวนะครับ เพชรลำเพลินนะครับขอบคุณอาจารย์ดนตรีนะครับผม ขอบคุณแฟนๆพี่น้องบ้านแพงพ่อลุงแม่ป่าน้าแม่ทุกท่านทุกท่านครับ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา
รู้สึกว่า
ได้ข้าวข้าดอกกล้องสูงเสียดฟ้า
น้ำตาไหลครับ รู้สึกว่าเป็นแบบ
คนที่น่ารักกลายเป็นตัว
เห็นภาพบรรยากาศนี้แล้วรู้สึกว่าแบบ
มือเจ้าไป
ซึ้งใน
นี้
น้ำใจครับ
แม่นเจ็บสับใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา
ใน สายเลือด
หน้าที่แฟนเก่า
พี่กับน้อง ของบอส
คือลบเจ้าจากใจจบจบ
เห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าแบบมีความสุข
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขน
ผมปลาหมดบ
ดีใจ
บริการเท่ากับ
ให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาย
อยู่ทั้งเวทีครับผมบริการครับ
หัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เยอะให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
ยายแหลมกับอยู่ทั้งเวทียายแหลมกับมาคือกันครับ
จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสอง ยินดีน้ำน้อง กับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียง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  น่ารักมากเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
สาวใครมายืนร้องไห้ที่บ
ยายแหลม
ขส อยู่หน้า
เอายายพวงก็บ่ขึ้นไป
บ่ซ้ำนี่ล่ะ
อ่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
หลายบ่ได้
น้ำตาซึมแล้วน้ำตาซึมแล้ว เห็นภาพบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าแบบ
ครับดีใจครับ
ซึ้งนะซึ้งนะครับเนาะซึ้งเห็นภาพบรรยากาศไปนี้แล้ว
พี่บ้านเนี่ย มามื้อนี้บ่ได้อื่นแนวไก่เด้
มายังครับ
หามึงไฟหลายบ่
โอ้ยก็นึกว่ามันสิมาหาลูกหาหลานถามข้าวถามข้าวเรื่องการเรื่องงาน
ไปไปเอาเรื่องอื่นหยัง
ตอนนี้พี่น้องก็ที่อยากรู้ว่าวรชัยมากับผู้ใดนะครับ
ที่แท้ก็สิมาเว้าเรื่องบั้งไฟนี่บ่
เฮ้ยบังไฟสามบังมันบ่มีหยัง
มาครับ ดาวรถแห่เฮานะครับ
มันคนละงานงาน
จอดเที่ยวครับ
เสียงงานงานบ่แม่นงานจุดบั้งไฟ
มาจอบมาจอบ
เอามันก็เลี้ยงกันนั่นล่ะ
มืออื่นพุ่นละเป็นมือจุดอีกมือนึงบ่
จอบเพชรลำเพลินครับ
นั่นล่ะที่หาใส่มือน่ะบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ดอก
เอาจังสี่ซะบ่
เอาได้ละลูก
จังว่ากัน
จังว่ากัน
ผมขอคุยกับน้องชายก่อน
ครับ
นะครับเมื่อนี้ขอบคุณนะครับน้องชายหลานะครับลุงโจยมวนิน
ครับ
นะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อนี้มาโดยหัวใจนะครับมายินดี
บ่คิดว่าสิมานี่ครับอันนี้บ่ได้บอกกันมาก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็บ่ได้แต่งกันบ่ได้เฟกกันไป
สัตว์นุ่มโจมามานุ่มโจกันนั่นบ่รับแล้วมือดีเนาะ
กันลองเบิ่งเอาครับคิดว่าตลอดเวลาเกือบแปดเดือนที่อ้ายเดินทางออกย่างออกมาจากบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่จริงๆแล้วบ่บ่คุยกันครับอันนี้บอกตรงๆเมื่อนี้ถือว่า
ตลอด ตลอดเวลา ที่หักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าชู้ ย้อนอายบ่ฮู้เลยมาข้องเกี่ยว สื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยว หลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยโศกร้องไห้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ครับของนุ่มโจผัวนอกสมรสหรือผัวน้อยครับ
มือใดก็ร้องได้แค่นี้แหละพี่น้อง
เอาลองซ้ำนี่เพลงมาท่านได้ออกเนาะ
เพราะว่าเพลงบ้านออกได้ซ้ำนี่
ต่อจากจบแบบเท่ๆจะเป็นผัวน้อยครับหรือผัวนอกสมรสฝากเร็วๆนี้นะครับดีใจครับมื่อนี้มาเยี่ยมให้กำลังใจไอ้ไส้
ขอบคุณอะไร คิดว่าสิบ่มา
ครับมื่อนี้ถือว่าเป็นความสุขของคุณแม่นะ
ว้าย ก็คิดว่า
มอบความสุขให้คุณแม่
มีเซอร์ไพรส์
ครับ
นะครับขอบคุณหัวใจ นะครับลักๆขอฝากพี่น้องเด้อจังใดอย่าว่ากันเง่าแน่หลากแน่อย่าว่ากันช่วงนี้ถือว่าเป็นการนะครับมอบความสุขกับพี่กับน้องพี่น้องบ่เคยเห็นภาพนี้ก็ได้เห็นนะครับนี่คือลูกชายคุณพ่อสงกรานต์และสุภาพนามวงศาซึ่งได้มีหมอลำเกิดขึ้นสองคณะ ในประเทศไทยนี่คือหมอลำเพลินนะครับ สองวงผู้บริหารนี่คือผู้บริหารสาวน้อยเพชรลำแพงผมผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินซึ่งเป็นลูกไส้
ของพ่อสงกรานต์น้ำวงศา
แม่สุภาพนาวงศา
สรุปแล้วเขาเอิ้น สิ่งตังนัง
แปลว่า ดีใจครับดีใจหลายดีใจขอบคุณพ่อแหลมขอบคุณนุ่มโจขอบคุณทีมงานขอบคุณเถ่าแก่นะครับเสีย
ดีใจ เสียหลีเฮียหลี
ป่ามดนะครับพร้อมกับน้องปุ๊กลุกพระเอกจักริดพระเอกสาวน้อยเพชรแพง
ผู้บริหารรถแห่ครับปกติแล้วรถแห่สาวน้อยแพงนะครับมือบุญบังไฟเมื่อวานนี่ว่าสีสีมานามูเด้
ผู้บริหารรถแห่ ครับ
พอดีมันติดงานไหมครับขออนุญาตพี่น้องหลายๆทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกระทู้หาอยู่ฝากมีกันมีงานเอิญนะครับว่าจ้างรถแห่ลำเพื่อนเตยเสด็จนะครับโดยระบบเสียงชอช้างมิวสิกนะครับฝากกันแล้วกันมีกันมีงานเอิญใส่ครับ
ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสมาชิกทุกท่านเด้อสมาชิกทุกคนนะครับขอบคุณเอาขอขอเสริมครับท่านผู้นำทั้งสิบหกหมู่บ้านท่านนายอำเภอท่านปลัดหรือป่อใหญ่ครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่สภ
ปล่อยแอดมาบ่มาเนี่ย
ทีมงานสุขุสุคนครับหัวหน้าส่วนราชการ
ฝากดับโบ้น้ำเด้อมาเนี่ยยุ่มโจฝากไปถึงเงี้ยวๆถึงตำรวจครับว่ามีการมีงานแจ้งไปโลดให้แจ้งไปเลยมัน
ครับขอบคุณ
นุ่มโจไปเลยมาแจ้งบัตรสมองแล้วแม่
ครับเอาดีดีแม่นครับมื้อนี้เพิ่นก็ให้พุ่นหลักแปรสอดแจ้งนะครับบอกกันแล้วเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นใจดีแล้วนะครับขอบคุณนะครับเจ้านายทางสภ.โกสุมพิสัยเด้อท่านผู้กำกับท่านรองนะครับรองปอและกับเจ้าหน้าที่สุขุสุคนครับเอาถือว่าคันบ่มีเหตุการณ์นะครับ
เออ เออ เท่เออ
เออ คันปกติดีทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย
สอดแจ้งแน่นอนครับพี่น้อง
แจ้งสอด
นี่ครับเอาขอเสียงปรบมือให้เจ้าหน้าที่แน่นะครับมื้อนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเอาพี่น้องย่านพี่น้อง
เอาตัว บัตรสิรบกวน
แม่นเวลา
ครับ
เวลาช่วงต่อไปก็จะเป็น
แมนครับ
นะครับสีส่งเขาหา นะครับไปอีกน้ำสี่
ครับ
โดยตรงนะครับเอามาแม่พรบอกจังหน่อย
เอาขอบคุณพี่น้องนะครับฝากแฟนๆท่านนั้นสาวน้อยแพงนำศิลปกทมกำลังสอบโชว์แต่บึมๆอยู่บ่เวลาหน่อย
ตอนนี้แม่นบ่
แมนครับวันที่ยี่สิบหก
เอา สิไปปะทะกันครับหมอลำเพชรลำเพิ่นตัวนี้
บ่ได้ปะทะแล้ว
นี่
งานอีสานบ่ได้เล่นหมอลำบนหาหกคณะว่าจะไปสอดกันอยู่หุ่นนั่นนะ
สาวน้อยไปเมื่อไหร่เอาบอกพี่น้องกันเอาขออนุญาต
ยี่สิบหกข้อสิบสองกักเลย
ปา
เครื่องเดียนไปเลย
หมอลำเพชรลำเพิ่นยี่สิบเจ็ดหอดสามสิบครับ
ไปว่า ครับกระสูไผสูมันตัวเอาเห็นจะได้ไปพ่อกันหากินพุ่นแล้ว
เอาบอ
อายุสามมือ
เออ
ว่ากัน
สามมือ
เอามันมันน้ำกันเอาขอบคุณนะครับทุกกำลังใจกันแล้วกันขอบคุณอาจารย์ดนตรี
ขอบคุณ
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้อง
นุ่มโจขอบคุณปามดขอบคุณปาแหลมครับเอาช่วงนี้เสียแม่พรนะครับบอกกับพี่กับน้องแล้วก็ส่งเขาหานะครับพี่ศรีจันทร์วิศรีแล้วก็เวียงนฤมลครับสำหรับผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดขอบคุณครับ
ปาด
ขอบคุณค่ะ
กูว่ามันพระขึ้นห้าน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพลินแพง ขอบคุณบอสโจนะคะ บ่คิดเลยแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยนะคะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์บอสแหลมด้วย
แล้วก็บอดแหลม บอดแหลมน้ำเนี่ย
<laughs> สั่งคน
โอ้
เป็นตาสร้างตาสร้าง
ย รู้ตนบอดแหลมเนี่ย
เห็นยังไงก็คือเก่านะคะ ขอบคุณน้องๆขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทุกท่านเลยวันนี้เห็นหน้าเบิดเลยทำอะไรที่เป็นอะไรที่เกือบร้องเพลงบ่ได้พี่น้องฝืนเอาเด้ฝืนบักคักนะคะ
มึงไฟบ่พันจังเทีย ไม่ใส่
มันเป็นอะไรที่ดีใจสุดๆค่ะมื้อนี้ จังใดเฮาก็ฮักแพงกันพี่น้อง สู้ๆด้วยกันต่างคน ต่างมีภาระ เราเป็นศิลปินนะคะ หากินไผหากินมั่นเนาะพี่น้องเฮาเนาะอืมผู้ใดโชคดี ผู้ใดมีคนหักคนแพงหลายๆ ก็ได้ออนไลน์หลายทนละพี่น้องอยู่ที่ว่าตัวเองจะทำตัวแบบไหนอะไรยังไงในวงการนี้นะคะ วงการนี้โซเชียลพี่น้อง มันเป็นอะไรที่รู้ทุกอย่างโกหกไม่ได้ แม้แต่สายตาก็โกหกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าโกหกนะคะ เพิ่นเบิ่งตาเพิ่นก็ฮู้ว่าใจเขาเป็นยังไงใช่ไหม พี่น้องเฮาเอาพี่น้องเฮาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะมื้อนี้สินำพาพี่น้องพบพ้อ